อาปุกอาปุกอาปุกผมเคลียร์อะไรก่อน
ชอบใจหลานคุณกองนี่ไม่หลานนะนี่เหลนนะ หลานนี่มันลูกเพื่อนไม่ใช่มันหลาน
ศิษย์หลวงพ่อเส่ง
วัดโบสถ์อินทสารเพชร
คุณแอร์คุณนกนะฮะ
ครับผม
ที่รู้จักกันเป็นอย่างดี
ว่าไงว่าไง ผมไม่รู้นะถ้าโยนมาไม่เป็นไรแต่ถ้าโดนผมเนี่ยผมขึ้นไปโละนะ บอกกันนะยิ่งตอนนี้มาเมาด้วย
ไม่มีประโยชน์
นี่พูดเรื่องจริงนะ ผมไม่ได้คนเกเรนะแต่ถ้าโดนผมบอกตรงอ่ะเมื่อกี้เครื่องเสียงเสียไปทีนะ แต่ถ้าโดนผมตรงนี้ผมโละเลยนะ
อ่ะชมเป็นโต นะครับ นะครับกับทีมงานศิษย์หลวงพ่อเส่ง อ๋อพี่ไปถ่ายผมเหรอพูดอยู่
พอนะยก ดีพอมั่นใจนะหลังตึงเก่งตัว
ไม่จับไม่ยามนะครับ ไม่ต้องรีบครับสบายๆนะครับเราไม่ได้เป็นการแข่งขันเราคือเพื่อนพ้องพี่น้องวงการสิงโตด้วยกัน นะครับ เพียงอยากจะให้ชมไม้เด่นๆสวยๆสง่าสง่านะครับ
นั่งเก่งตัวสอง โอ้ไปถูบีบเบ่งเลย โอเคถูก็หมุนหน่อยบีบเบ่ง นี่ดีหนึ่งเก่งไว้ ขาสองดียืนไป ขาตึงเก่งตัวเก่งขาเอาตรงน้อง บีบเลยนี่หนึ่งบีบไว้ นี่ขาสองตั้งไว้จูตั้งไว้ นี่ยืดไปเก่งคอดี จับน้องวางเบาเยี่ยมหนึ่งเก่งมือจูบีบไว้นี่ยืดไปเก่งคอ นี่ยืดไปนี่นั่งมาเก่งคอไว้โป๊ะเก่งไว้จูตั้งไว้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไรดูให้อยู่ดูให้อยู่
ดีมากลูก
ตั้งไว้ โอ้ย
พ่อสวนครับ รู้ว่า ไม่ได้ ก่อนเลยนะครับหนูดีไอ้หนูดีมันเก่ง
มา
มือหัวเตรียม มือกองเตรียม บายบายเก่งมาก นั่งครับ แล้ว รับรางวัลจากซ้อแหม่มนะครับ และเดินหน้าเข้ามาเลยลูกต่อจาก ศิษย์หลวงพ่อเส่งจะเป็น ศิษย์เจ้าพ่อเจียวเตียนะครับขอให้ก็ลงกองก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นสวนมา